น้องนาวา
จ้า
สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวตัวไหนครับ
มี
แมคโครระบบอะไรครับ
ดู ลูกโป่งลูกโป่ง
ไฮดรอลิก แมคโครไฮดรอลิก
ได้
อ้าวหมุนได้ด้วย อ่ะพับ arm หน่อยครับ พับแขนหน่อย พับแขนหน่อย อ่านี่ยกแขน พับแขนหน่อยครับ อ้าวโหตักได้ด้วยเหรอ ตัวนี้เป็นแมคโครระบบไฮดรอลิกนะฮะที่อัปเกรดจากค่าย APK นะฮะใช้ตัว VOLVO นะฮะในการอัปเกรดเอายกขึ้นหน่อยครับ ยกขึ้น ยก arm ขึ้นครับกำลังจะตกแล้วนะ ยก arm ขึ้นหน่อย อ่าไม่ใช่แบบนี้ ยื่นออกมา ยื่น arm ออกมาครับ อ่ามันสามารถหมุนได้ไหมครับ หมุนรอบตัวได้ไหมเอ่ย อ่าหมุนรอบตัวได้ มีคนขับไหม คนขับอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
คนขับอยู่ไหนครับ
ใน
คนขับอยู่ไหนครับ
อยู่นี่
ไหนอ่ะ มีคนขับด้วยนะ นี่คนขับอยู่นี่มีไฟด้วยนะครับ นี่มีไฟด้วยนะครับเพื่อนๆ
หมุนได้หมุนได้
หมุนได้นะ มีไฟด้วยนะตรงนี้นะ
นี่
นี่มีไฟตรงนี้ก็มี
ได้
นี่ไฟตรงนี้ก็มี ฝาเปิดได้ไหมเปิดฝาได้ไหมครับ เปิดให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ เปิดฝาได้ไหมเอ่ย ฝาตรงนี้นี่นี่เปิดได้ไหมนี่ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ไว้ใส่อะไรครับแบตเตอรี่
นี่
อ๋อใส่แบตเตอรี่ตรงนี้
เนี่ย
อ่าแล้วล้อเดินได้ไหมครับ เดินให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ ล้อเดินได้ไหมเนี่ย ล้อเดินได้ไหมครับ
ล้อเล่นได้
เดินแบบไหนเอ่ย
ดูนี้
อ่าลองลองกดดูครับ เดินแบบไหนเอ่ย อ๋อ นี่นะครับ จะใช้สวิตช์ด้านล่างนะฮะในการกดล้อ ตัวนี้เป็นระบบไฮดรอลิกแล้วนะครับ อ่า จากร้านนี้เลยครับ Opto Toy นะ สินค้ามีคุณภาพนะฮะ รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ อ่า ตัวระบบไฮดรอลิกเนี่ย อัพมาจากค่าย APK นะฮะ อาจารย์ไก่ไทยแลนด์นะครับสำหรับตัวนี้ครับ เนี่ยนี่คือกระบอกของเขาเห็นไหมฮะ อ่า สามารถตักทรายได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ให้ช่างนาวา test นะฮะ test สินค้าก่อนนะครับ ว่าตัวนี้มันใช้งานได้ดีหรือเปล่า ระบบทำงานปกติหรือเปล่านะครับ อ่า เพื่อนเพื่อนสนใจนะ ถ้าเพื่อนเพื่อนสนใจก็สามารถติดต่อพ่อน้องนาวาได้เลยนะครับ
ตามรถโอ
อ่ารถแมคโครครับผม
นี่เปิดฝา
เปิดฝาได้ เปิดฝาได้ด้วย
นี
อันนี้คือสายอะไรครับ
่ สายมัน
ไฮดรอลิก
นี่
อ่า นี่ไฮดรอลิก
นี่
นี่บุ้งกีบุ้งกี่ไว้ตักทราย ใช่ไหมครับ
นี่
นี่อะไรเอ่ย อ๋อ เบิดใส่แบตเตอรี่
เครื่อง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 
อืม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อพ่อนาวาได้เลยนะครับ
ตามรถ
ดูอยู่อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้กับน้องนาวาด้วยนะครับ คลิปนี้น้องนาวาไปแล้ว สวัสดีครับ bye bye จุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย จุ๊บ <laughs>